สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยู่ต่้งประเทศและการสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบิร์ตสุกูสุกคน,นนะเมื่อนี้ฮะนะันนอได้มีเอฟซีทั้งฝั่งลาวนะได้แซวเรื่องเงินมาอีกแล้วเนาะคือในคอมเมนต์ของเขาฮะนะนะก็คือแบบดีใจแห้งเซียนะลงอีกลงอีกก็คือเมื่อนี้เนาะ เลทเงินหันมาลงนะคือ1นึ่พันบ้านหันแรกได้ยูหกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพันแล้วก็เงินจุเอสโซล่ามันก็ลงเหมือนปะซึ่งเขาก็ดีใจนะเสียกันงง่ายลงอีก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 ป่ะเงินจุเอสโซล่าก็ลงเอาลงเอาลงนะอืมจ้านะคือค่อยๆว่าพวกแก้วจะดีใจไปให้ยังอันเรื่องพวกนี้นะดีใจเป็นอย่างอันเรื่องนี้นะพวกแก้วดีใจ ผิดเรื่องอีกแล้วเนะเขาบอกแล้วว่าดีใจผิดเรื่องอีกแล้วนะ่ออนะฮะคือการนี่พวกแก้วจะดีใจนะค่อยอยากให้พวกแก้วดีใจพุ่นนะถ้าเกิดมันลงและสินค้ามันลงตามพวกแก้วหันพวกแก้วค่อยดีใจตัวนั้นนะเพราะว่าเศรษฐกิจของเราเดี๋ยวนี้หันคะ่าของซีบสูงนะเก้า <c oughs> ของที่ขายอยู่ในประเทศหันะอ่าแพงนะ พวกเจ้าดีใจยังดีใจที่แลกได้เงินแลกเงินได้น้อยแต่ว่าพวกเจ้าไปซื้อเครื่องฮันเพลงสิวะเออเนาะดีใจบัทึกเรื่องอีหลีเนาะค่อยจะบอกให้พวกแก้วฟังเด้อนะความลับที่พวกแก้วบ่หูนะอยู่ในประเทศฮันนะอยู่ในประเทศฮนะันเงินหนึ่งพันบาทแลกได้หกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพันแต่อยู่ในเว็บไซต์มันบอได้ลงมันขึ้น มันขึ้นบ้าทและกิบมันขึ้นนะฉะนั้นนะข่อยอยากบอกพวกแก้ววัาระวังโตวไว,เวนะ้เดอรนะเฮ็ดแบบนี้นะ่ะเงินกําลังมันจะดี่ดโตขึ้นถ้ามันเกิดมันเป็นสิพวกแก้วสังเกตโลดนะทุกเชื่อที่ไม่เป็นแบบนี้นะเงินมักจะดี่ดโตขึ้นนะซึ่งมันดี่ดโตขึ้นมันจะดิดโตขึ้นกว่าเก้าหฮมบะนะ ความลับนี่แหละความลับที่พวกแก้วบุกู้ความลับที่อยู่ในประเทศเราหันบบได้บอกพวกแก้วก็คือนี่นะเบิ้งเอาก็บุอยางให้พวกแก้วดีใจนะนี่พวกแก้วหันมีเงินเดือนเท่าไหร่นะมีเงินเดือนอ่าล้านปลายบบนี้หันถ้าเกิดเราเงินพวกแก้วไปแลกละได้น้อยนะแต่ว่าพวกแก้วไปซื้อเครื่องหันมันแพงนะ หกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพันของพวกแก้วนะเวลาพวกแก้วไปตลาดฮันได้เครื่องจักรย่างนะไก่กลโลเท่าไหรหมูโลเท่าไรสิ้นงัวสิ้นควายโลเท่าไรพักมีดที่ซ้อมอยู่ในตลาดหันเขาขายเป็นโลเท่าไหร่บเมนอันสิบพันกีบซื้อหอมพั่วได้สองอันต้นสิบอ่ะนะหรือว่าซื้อหอมป้อมได้สองต้นสิบอ่ะสิบพันกีบของพวกแก้วพวกแก้วคิด คิดแม่ว่าถ้าเกิดงเงินพกก้าหันมันขึ้นอยู่หัน่ะนันยังอยู่ที่เจ็ดแสนอ่ะย่างน้อยหันพกแก้วไปตลาดนะและหมู่ของพกแก้าหันอยู่ในโลที่แปดสิบพันนะพกแก้วกันยังสามารถซื้อได้อยู่แต่ว่าบบดนี้หันถ้าเกิดา่าหมู่มันโลแปดสิบพันแต่ว่าพกแก้าไปแลกเงินได้อ่าหกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพันพกแก้าไปซื้อหมู่พกก้าก็ต้องคิดอีกได้น่ะ บ่หมูมันแพงนะอียังกระแพงเบิดอยู่ในประเทศเราแต่ว่าเงินมันลงแล้วพวกเจ้าจีดีใจไปให้ยังนะพวกเจ้าควรจะดีใจตอนที่สินค้าอยู่ในประเทศเราหันมันลงแล้วพวกเจ้าซื้อทึกนะถ้าเกิดมันลงตอนนั้นพวกเจ้าค่อยมาดีใจนะพวกเจ้ากยเฮฮาอู้ยดีใจดีใจนะถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นค่อยจะดีใจกับพวกเจ้าอยู่นะคือก็บ่อยากให้พวกเจ้าหันนะ มาคิดว่าเงินบาทลงนะมันเป็นผลดีกับประเทศเรามันว่าได้เป็นผลดีกับพวกเก้าได้นะถ้าเกิดว่าสินค้าอยู่ในประเทศเรามันแพงนะอะ่พวกแก้าต้องคิดใจบ้างว่าเมื่อก่อนพวกแก้าซื้อเข้าอ่าโลเนืงหันละแสนอ่ะอันนี้เรื่องสมมติพวกแก้าซื้อเข้ากิ่นไปกินเต่ละมือโลละนึ่งแสนนะตอนนั้นพวกแก้วแลกเงินได้อ่าพันเน่งจ็ดแสน แล้วมาเดี๋ยวนี้หันเงินมันลงนะ่ะซึ่งเข้าหันะยังขายอยู่โลละแสนนะ่ะแล้วพวกแก้วไปเลขกเงินได้หนึ่งแสนเอ่อหนึ่งพันเท่ากับหกแสนเะจ็ดสิบเจ็ดพันน่ะนี่เด้ผลที่พวกแก้วจะได้ภาระ,ะมาเพิ่มนะ่ะอันนี้คือภาระ,ะเพิ่มได้นะ่ะค่าคองซีบแพงนะ่ะเข้ากองแพงเงินเดือนน้อยอ่ะแล้วบดนี้พวกแก้วไปแลกเงินได้น้อย ออย่างคือว่าบนดีกับพวกแก้วบอกคนมาเนึ่งย่างมึงดูว่าอันใดที่พวกแก้วเห็นเงินมันลงและมันดีกับพวกแก้วนะในภาวะที่ข้าของยังแพงข้าของมันขึ้นหน้าติกติดติกติขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆรื่อแล้วพวกแก้วแลกเงินได้ถึกบอกคนไหนดูจะข้อหนึ่งอ่าสิ่งที่พวกแก้วเห็นว่าเงินบาทเงินยูเออเรซ่าลงแล้วมันดีกับพวกแก้วนะนะให้พวกแก้วมาดีใจกับเรื่องนี้นะ กับกลายเป็นว่าค่อยในเห็นใจพวกเก้าซ้ำไดที่พวกเก้ามาแห่เฮินดีใจใส่เงินบาทเงินยูเอสดรอลงนะถ้าเกิดว่าเงินมันลงนะแต่ว่าเงินเดือนพวกเก้าเพิ่มขึ้นมานะหรือว่าสินค้ามันลงตามโอเคนั่นคือมันเป็นสิ่งที่ดีนะค่อยดีใจกับพวกเก้าอันนั้นหะถ้าเกิดว่ามันเป็นออกเป็นแบบนั้นนะแต่ในกลับกัน เงินมันลงเงินเดือนพวกเก้ายังคือเก้าบวกขึ้นนะสินค้าแพงขึ้นนะค่าของจิตแพงนะเอาตีล้ลับมาเนี้ยฮะคือเขาเล้าเรื่องนี้นะ่ะมันก็ไม่ได้รวมเหมากันทุกคนหรอกนะแต่ว่ามันก็เฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้นแหละค่อยเห็นกับคอมเมนต์เนาเห็นว่าดีใจแหง้งนะดีใจอยากให้เงินบาทลงอีกอยากให้เงินจุเอสโซล่าลงอีกนะถ้าเกิดว่ามัน ลงแบบนี้หันอยู่เว็บไซต์ออื่นหันมันยังขึ้นอยู่น,นะนะแสดงว่ามันเป็นต่ญานเด้อคอยจีบอกให้มันเป็นต่ญาน,น,เ,น,าานเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเตรียมที่โตขึ้นถ้าเป็นแบบนั้นนะในทางกับกันมันแม่นเรื่องดีซ้ำนั้นแหละเตรียมปรับโตตั้งแต่ตอนที่เขาบอกว่าสินค้า มันแพงอยู่นะแถมบพอมันนะขึ้นบางย่างมันขึ้นแทบทุกมื้อนะ่ะแต่ว่าเงินมันลงไปเออนะแล้วพวกแก้วมาดีใจเอยกับบูบาจิเวลอนะไ้ให้พวกแก้วฟังนะอยากจะบอกว่าพวกแก้วดีใจบทึกบ้านดีใจบทึกบน้นให้พวกแก้วดีใจตอนที่สินค้ามาลงกะอ่า ค่าของชีพมันลงนะแต่ว่ามันก็เป็ยนไปบบได้นะเป็นไปบบไ,นะไ,ได้สินค่าทุกอย่างทุกตัวนะที่ผลิตออกมาแล้วมันมีแต่เพิ่มขึ้นไปหน้าเพิ่มขึ้นไปหน้านะมันจะบอสามารถลงให้ได้เด้อนะจะนั้นแหละยาซุกไปดีใจนะเพราะว่าการที่พวกแก้วดีใจแบบนี้พวกแก้วบุกหูตัวว่าพวกแก้วมีภาระเพิ่มเข้ามาอีกนะสร้างความลําบากพวกแก้วอีกต้องหาเงินยุติใจมาซื้อเข้าสารโลละแศษนะ จากที่อ่ามันซื้อได้อยู่พวกแกก็ซื้อได้ง่ากขึ้นพระละเขาเอิ้นว่าพระละมาเพิ่มเด้อนะ